สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ นะเดี๋ยวเราจะ
สวัสดีค่ะช่องป้าไทยบ้านค่ะ
สวัสดีช่องสาวเจ้ย
สวัสดีค่ะ ช่องเจ้ยจำปาดงค่ะ
จ้ะ นะคลิปนี้นะเดี๋ยวเราก็ จะ เรียกว่าต่อสายเนาะ เฮ้ยเปิดลำโพงตรงไหนวะ เปิดลำโพง ฮัลโหล ฮัลโหลเราปานบ่ เดี๋ยว ลำโพงอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวเปิดลำโพงมันหาลำโพงไม่เจอแป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่งหาลำโพงไม่เจอ
อืม
มันไม่ค่อยชัดเลยปาน
มันเป็นสัญญาณหรือเปล่า
สัญญาณทางนู้นหรือเปล่า เจ้ยลองเอาของเจ้ยโทร
ฝนมันตกแรงมาก
ฝนตกแรงเหรอที่นี่
ฝนตกแรง
ที่นี่โชโช
เดี๋ยวจะเอาเครื่องสาวเจ้ยโทรนะ เดี๋ยวเอาเครื่องสาวเจ้ยโทรดูว่าสัญญาณจะโอเคไหมอ่ะเดี๋ยววางแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวก็โทรอัปเดตอาการเนาะของ ลูกสาวนะจ้ะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นสาว ปาน
โอเค
ลงคลิป ฮัลโหล ได้ยินโอ้ชัดเลย ชัด โอเคเป็นจังไหน เป็นจังไหน
เมื่อวานนี้ก็อะไรนะ ตอนนี้ก็น้องก็ดีขึ้นแล้วเพราะว่าเมื่อวานนี้อะไรนะไปหาข้อมูลกับ ทางโรงพยาบาลรามาว่าน้องรักษาแบบไหนใช้สายยี่ห้อไหน ทางคุณหมอให้ไปหามาให้ติดต่อหาหมอที่รามา
อืม อืม
นี่ดูค่ะเดี๋ยวค่ะคุณหมอ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
จ้าจ้า
อ๋อเหรอ
ฮัลโหลค่ะพี่แอน
เออ แล้วสรุปแล้วคือ
จ้า
ไม่ได้ส่งตัวไปโรงพยาบาลกรุงเทพเนาะ
เมื่อคืนนี้อาจารย์หมอเข้ามา
อืม
น่าจะอย่างนั้นเพราะว่าหมอก็ยังลงมาเพราะว่ามีอุปกรณ์แล้ว
อ๋อมีอุปกรณ์แล้ว
รู้แล้วว่าสายที่อยู่ในตัวน้องคือสายอะไร
ค่ะ
จ้าเพราะว่าทางโรงพยาบาลก็มีอุปกรณ์เพิ่งมาได้ไม่นานอุปกรณ์นี้ แล้วก็ไม่ต้องผ่าสันหลัง เพราะว่ารู้การรักษาจาก
อ๋อจ้ะ
ที่โรงพยาบาลรามาเพิ่นแจ้งมาว่ารักษาแบบไหน ใช้สายอะไรแบบนี้นะคะที่ต่อไปเมื่อวานที่คุณหมอให้หาข้อมูลมาของน้องว่าเขารักษาแบบไหน
ค่ะ จ้ะ
แต่ถ้าไม่มีสายแบบนี้ถ้าไม่มีอุปกรณ์แบบนี้คุณหมอก็จะส่งตัว
เออ
ไปที่รามา
อืม
เพราะว่าหนูไม่เจาะน้ำเพราะว่า
อืม
แต่ปานรู้ว่า มันเป็นที่สายตัวสายมันอุดตัน
จ้ะ
อืม
เพราะว่าตรงนี้ตัวสายอุดตันทำให้น้ำคั่งในสมองสายที่อยู่ในตัวน้องอ่ะ แต่สรุปแล้วสายมันก็ไม่ทำงานจริงๆมันตัน อาจารย์หมอแจ้งว่าที่มันตันที่มันไม่ทำงานเพราะเข้าเครื่อง MRI แล้วทำให้สายตรงที่ต่อจากสมองน้อง ลงท่อปัสสาวะไม่ทำงาน แบบนี้ แล้วเมื่อคืนก็อาจารย์หมอก็มาปรับให้เอาอุปกรณ์มาปรับให้
อืม
ปรับอยู่ที่อะไรนะแรงแรงให้น้ำมันไหลเร็วขึ้นระบายออกเร็วขึ้นนะ
จ้ะจ้ะ
แยก น้ำจะ ไม่ให้มันตันสมอง ไม่ให้มันท่วมสมอง ก็เหมือนน้องดีขึ้นแล้วนี่มาปรับให้แล้วก็
จ้ะ
อุปกรณ์ ที่โรงพยาบาลมี
อืมก็ขอให้น้องวันใหม่หายเนาะ จ้ะเอออาการดี
ถือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ค่ะ พี่แอนถือว่าเป็นของที่โรงพยาบาลสกลมีอุปกรณ์แบบนี้
จ้ะ ตอนนี้ก็อยู่กับย่าชี
นั่นแหละก็ดี
สาวปา
รอ
สาวเจ้ย
ขอพร
ยา
ขอพรเมื่อคืนนี่ปาน
เสือ
นั่นแหละที่แรก
เมื่อคืนนี่นะค่อยขอพรให้เด้อเมื่อคืนนี่นะ
นั่นแหละเขาก็ขอพรสารเพชรสารเพ
อืม
จ้าสาธุเลย
จ้า
คิดอยู่
จ้ะ
ขอพร
ว่าย่าต้องขอให้เขาก็ว่าจะโทรให้ย่าขอให้แต่ค่อยก็
ขอให้แล้ว
อืม
อธิษฐานไปเขาก็
เมื่อคืนไปขอให้แล้ว
อธิษฐานทั้ง อยู่ทั้งเจ้าที่นะที่นี้หนูก็ขอหมดนั่นแหละขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้อะไรนั่นแหละ
อืม
จ้ะดีแล้ว
แล้วเมื่อคืนอาจารย์หมอเข้ามาฟังดูนั่นแหละ
เออ
เข้ามาแล้วก็บอก
อืม
ไปจุดธูปที่เจ้าที่ที่โรงพยาบาลเด้อ เออ
อืมขอน้ำกันนั่นล่ะขอน้ำ
แล้ว นั่นแหละ
จ้ะจ้ะ
เดียว
เออเออ
นั่นแหละโอ้หนูก็ดีใจที่โรงพยาบาลสกลมีอุปกรณ์แบบนี้
จ้า
ดีใจที่โรงพยาบาลทำแจ้งข้อมูลการรักษาบ
เออ
จ้า
อกยี่ห้อต่อยี่ห้ออุปกรณ์ครับเป็นยังไงใช้แบบไหน
อืม
นั่นแหละ ดีที่เดี๋ยวเขาประสานงานให้เร็วนะ
อืม
ทำยังไงก็คงได้ไปจริงๆแต่วันนี้นะเพราะว่าเป็นวันจันทร์
ค่ะ
เพราะว่าทางคุณหมอก็จะส่งตัวให้ถ้าไม่อุปกรณ์ ถ้าโรงพยาบาลไม่มี แต่ก็ดีที่เพิ่งมีอุปกรณ์มา เพิ่งมีมา ไม่กี่ปีที่แล้ว
อืม
สายแบบนี้นะ
อืม ก็คืออุปกรณ์มีพร้อม มีข้อมูลทาง กรุงเทพมาให้ทาง
ปีหน้าทีหลังก็จำไว้เป็นบทเข้าเครื่อง MRI จะบอกหลายครั้งว่าสายยี่ห้อนี้เข้าเครื่อง
ข้อมูลที่นี่นะเรียบร้อย
เราปรับอีกทีนึงไม่ตันไม่เลยไม่ท่วมสมอง
ค่ะ
น้ำจะไม่ท่วมสมอง ให้หนูติดต่อไป
จ้า เออ แล้วกินข้าวกินอะไรยัง
ให้หนูติดต่อไป
อืม
กินข้าวได้ยี่หรอวะ
กินข้าวได้ยัง
หมอให้กินอยู่แต่เขากินไม่ได้
บ่
สอบถาม
สัญญาณขาดขาด
สัญญาณคือไม่อันนี้นะ
สัญญาณขาดขาด
แต่ปานก็สอบถามทาง
ยังไม่ค่อยดี
พยาบาลก็
ค่ะ น่าจะเป็นสัญญาณทางสาวปานเนาะ
รบกวนทางพยาบาลให้
สัญญาณขาดนะ FC
ก็แค่นี้นะคะอัปเดต
นะ ก็ เนาะอัปเดตนะ
พูดต่อไปมันไม่กี่วันไม่กี่นาที
จ้ะ สัญญาณ
อยู่ตอนนี้
อืม
หมอยังให้งดอยู่
อ๋อ อาหารหมอยังให้งดอาหารอยู่จ้ะจ้ะ
หมอยังงดอาหารอยู่ ตอนนี้ยังน้อง ยังหมอยังให้งดอาหารอยู่
แล้วสาวปานก็กินข้าวกินอะไรยัง อ่าน
ไม่ได้
สัญญาณเขาเป็นที่สัญญาณเขา
อืม
อ่ะโอเคก็
โรงพยาบาลสัญญาณจะไม่ค่อยดีอยู่
ก็ตอนนี้ก็
โอเค สัญญาณทางเจ้าไม่มันไม่นี้มันกิ้ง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 เมื่อกี้
อันนี้ก็อัปเดตเนาะ
โอเค ขอบคุณสาวปานมากนะทานข้าวด้วยเด้
อัปเดต
ส่ง
อ
โรง
กำลังใจ
ส่ง
พยาบาลโทร
ให้
กำลังใจให้
หาสาว
ส่งกำลังใจ
นะพวกเรา
ปานนะ
ให้เด้
เนาะ
คะกับน้องวัน
อ
ยาชิเสือพาไป
ใหม่นะ อากาศดีขึ้นแล้วเราก็
เนี่ยที่จะเอาข้อมูล
เจ้ย
ไม่ต้อง
ของยาชีขึ้นอีก
พาไปที่กรุงเทพนะคะจี
จ้ะ
หาว่ายังไงวะ
อะไรนะ
มันไม่ได้ยินนะ
ฮัลโหล
รอหมอเข้ามาตรวจ
ฮัลโหล อ๋อหมอจะเข้ามาตรวจโอเค
โอเค
จ้ะ
จ้าจ้า
ค่ะ
โอเคแค่นี้นะสาวปานนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเด้อ
นี่นะคะคลิปนี้ก็ อัปเดตอาการวันใหม่ของลูกสาว
ก็
จ้ะ
ปานนะคะเป็นข่าว
ได้ยินไหม
จ้ะได้ยินได้ยินโอเคโอเค
โชคดี ว่าไม่ต้องไปกรุงเทพแล้ว
แต่น้องเริ่มลุกนั่งเองได้แล้วนะ
อ๋อน้อง
โอ้ลูกนั่งแล้วโอ้ดีใจด้วย
ลุกนั่งแล้ว โอ้ดีใจด้วยเด้อจ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
จ้าโอเคค่ะสวัสดีจ้าปานให้กำลังใจเด้อ
นี่นะคะเป็น โชคดีของสาวปานนะคะ
จ้าลุงป้าก็เป็นห่วงเป็นใยนะ จ้า สวัสดีจ้า
อืมจ้าพอดี
นะก็ต่อสายตรงถึงสาวปานเนาะเมื่อวานเราก็ลุงป้าไปเยี่ยม แล้วก็พวกเราเองก็
จ้า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืม
เป็นห่วงเป็นใยเนาะเพราะว่าเรา
จ้า
กดไลค์กดแชร์
เป็น YouTube นะพี่น้องร่วมกันนะคะจ้ะ
กดติดตามกด เลยนะ
ยูทูบสายเดียวกัน
อ่ะ จ้ะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
เป็นพี่น้อง
FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เสือเฮาไม่ถึง
เป็นกำลังใจให้กับสาวปาน
ได้สี่
ได้4 นาทีแล้วไม่ถึง
ขอบคุณมากๆค่ะเป็นกำลังใจให้สาวปานนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ